อี พี ที่หกครับเพื่อนๆ อี พี ที่หก ในวันนี้นะครับของชาวนามือใหม่ จะเป็นการเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำนะครับ จะเปลี่ยน ซีลลูกยางถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันนี่ครับอันนี้คือ ซีล ลูกยางรองถังน้ำมันของเครื่องสูบน้ำนะครับ ไปดูกันครับว่าเขาติดตั้งอยู่ตรงไหนไอซีลเมื่อกี้นะครับขออนุญาตถอดหมวกครับร้อน นี่ครับเพื่อนๆซีลลูกยางถังน้ำมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ มีอยู่ สี่ซีลด้วยกันนะครับด้านหลังสองด้านหน้าสองรองอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนครับเนี่ยเนี่ยเขาโคงเคงโคงเคงแบบนี้ครับเพื่อนๆ เวลาสูบน้ำไป เขาก็เขย่านะครับ ซีลตัวเนี้ยก็จะ เป็นลูกยางนะครับจะมาประกอบอยู่ตรงนี้นะครับ ประแจที่ใช้ก็เนี่ยครับ ประแจตัวทีนะครับขนาด ขนาดสิบ สิบมิลครับ นะครับ มาไปดูกันครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราต้องถอดน็อตนะครับที่ฝ้ารถออกนะครับด้วยประแจตัวทีนี้ครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปนี่ครับเนี่ยนี่คือถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ เสร็จแล้วก็ถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนี่ครับซีลซีลอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันแบนแบนแต่นะครับเห็นไหมครับพอเครื่องเขย่าก็จะโค้งเคงโค้งเคงแบบนี้ครับนี่ข้างนี้เหมือนกันครับใช้ผ้ารัดไว้อันนี้เป็นของญาติกันนะครับไม่ใช่ของชาวนาใหม่ชาวนาใหม่ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยไปดูกันครับเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงเห็นไหมครับเพื่อนๆซีล ทั้งสองข้างขาดหมดแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเวลาเครื่องจักร ทำงานก็จะเขย่าเขย่าแบบนี้ครับถังน้ำมันนะครับตรงนี้ จะหลุดได้ครับไปดูกันครับจะถอดตัวนี้ออกนะครับ อ่านี่ครับถอดสองตัวนี้ออกนะครับ เราจะถอดด้วยประแจเบอร์สิบสองนะครับเขาเรียกประแจ ปากตายครับเห็นไหมครับเพื่อนๆซีล ตัวเก่าที่ถอดออกนะครับ ซีลตัวใหม่จะใส่ไปจะเป็นลักษณะนี้ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ไปดูกันครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปครับไขน็อตเข้าไปครับนี่ก็วางลงนะวางลงอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับยิน หรือตัวนี้นะครับก็ใส่ประกอบเข้าทั้งสองข้างแล้วก็แหวนสปริงใส่ลงไปครับแหวนสปริงนะครับใส่ทั้งสองข้างแล้วก็น็อต นี่ครับหมุนลงไปอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะขันแน่นนะครับเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก tightening นะครับขันแน่นด้วยน็อตตัวเมียสองด้านเลยนะครับนี่ครับจะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ประแจ ปากตายเบอร์สิบสอง ขันแน่นเข้าไปนะครับ ทั้งบนทั้งล่างสี่ตัวนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tightening นะครับขันแน่นนะครับ เป็นการระบบขันแน่นนะครับแหวนสปริง มีข้อดีก็คือ การคลายนะครับไม่ให้น็อตคลายเพราะว่า เหมาะสำหรับ เครื่องจักรที่มีการสั่นสะเทือนนะครับถ้าเราใช้แหวนสปริงมันสามารถเข้าไปยึดเกาะตัวนี้ได้แน่นทีเดียวนะครับถ้าเราใช้แหวนอีแปะ มันจะไม่แน่นเหมือนแหวนสปริงนะครับข้อดีของแหวนสปริงคือการคลายได้นะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆให้กำลังใจชาวนามือใหม่ด้วยนะครับ